กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกัน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ วันนี้น้องมีมาให้เลือกชมทั้งหมด เก้า องค์ เก้า รูปนะคะ ก็จะมีมาให้เลือกชมวันละ เก้า องค์ เก้า รูปนะคะ ถ้าวันไหนหน้าพระสวยก็จะเอามาให้เลือกชมประมาณ สิบ องค์ วันนี้นะคะน้องมี อ่ะ พระเก่าๆพระบ้านๆเลยนะคะ พี่ก็เลือกชมได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางถ้าพี่ยินดีรับน้องก็ยินดีส่งให้นะคะสำหรับใครที่สะดวกโอนสามารถโอนได้เลยพระตรงปกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ น้องส่งของไม่เกินบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งของทุกๆวันนะคะ ก็วันนี้เป็นเช้าวันหยุดนะคะพี่ ก็บางคนก็อาจจะเพิ่งเห็นคลิปเนาะก็ฝากติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ นี่เลยองค์ที่หนึ่งนะครับ น้องเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ เป็นจอบนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ จอบหลวงพ่อเงิน นี่เลยพระพิจิตรนะพี่นะ กระดานนี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะ ขอโทษนะคะ เล็บอาจจะแบบช่วงนี้ <laughs> นี่เลยพี่ อ่า หันข้างด้านข้างขวามือน้องนะคะ ด้านขวามือน้องนะคะ อันนี้ ด้านซ้ายมือน้องค่ะ เป็นจอบเล็กนะคะ แบบนี้เลย นี่เลยให้ดูใกล้ๆ ให้ซูม ซูมให้ดูคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ ตรงฐานใต้ค่ะ อ่า เป็นพระบ้านนะคะ ไปกันต่อองค์ที่สองค่ะ หลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่ นี่เลย ลักษณะแบบนี้ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างขวามือนะคะ ใบหู จมูก คิ้ว ตา ปากนะคะพี่ ด้านซ้ายมือของน้องค่ะ นี่เลยลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ ด้านฐานค่ะ มีตอก หนึ่งสี่หนึ่งห้านะคะ มีเสียงกระดิ่ง มีกระดิ่งด้านในนะพี่นะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ ค่าส่งบ้านละห้าสิบบาท ถ้าเก็บเงินปลายทางบ้านละหกสิบบาทนะพี่นะ ราคาแบ่งปันเลยนะพี่ ไปกันต่อองค์ที่สามค่ะ อันนี้ นี่เลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะมาแบบนี้เลยนะคะพระพิจิตรค่ะ น้องโบอยู่จังหวัดพิจิตรนะพี่นะส่งของตรงปกทุกองค์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนี่เลยอ่าด้านข้างซ้ายมือน้องนะคะอันนี้ คราบเก่าๆให้ดูแบบนี้เลยอ่านี่น้องให้ดูใกล้ๆคราบหินปูนเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่อ่าให้ดูแบบนี้เลยนะพี่นะ อย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่หรือโทรมาได้เลย ถ้าโทรมาก็จะคุยได้ไวหน่อยนะ น้องส่งของให้ทุกๆวันเลยนะคะไม่เกินสี่โมงเย็นของทุกๆวัน นี่เลยตรงฐานค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อองค์ที่สี่ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟค่ะ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะอ่ารูปงามแบบนี้เลยนะพี่นะ คุ้มราคากับที่ได้ไปแน่นอนนะคะเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ ถ้าสนใจแอดไลน์มาโทรมาคุยกัน ราคาถ้าพี่รับหลายองค์ราคาน้องคุยกับน้องได้เลยนะพี่นะ ตรงฐานค่ะพี่อ่าให้ดูนี่เลย ลักษณะเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะน้องซูมให้ดูใกล้ๆอาจจะไม่ได้ส่องกล้องให้ดูนะคะพระของน้องตรงปกทุกองค์นะพี่นะไม่จกตาแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่มีส่งของแบบยัดไส้ถ้าใครเป็นลูกค้ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ คลิปก่อนหน้านี้คลิปที่ห้าสิบนะคะมันไม่มีเสียงต้องขออภัยด้วยนะพี่นะแต่ว่าถ้าสนใจองค์ไหนก็สามารถทักมาได้เลยองค์ที่ห้าค่ะพี่เป็นพระปิดตาเก่าๆเดิมๆเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้มาเลยนะพี่นะอ่านี่เลยเก่าๆแบบนี้เลยน้องปล่อยอยู่แปดร้อยบาทค่ะพี่ราคาแบ่งปันนะพี่นะเป็นพระบ้านๆค่ะราคาแบ่งปันนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะตรงตูดจะแบบมองไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในกรอบอัดกรอบสีน้ำตาลเรียมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะพี่นะเปิดที่แปดร้อยบาทค่ะราคาแบ่งปันเลยแบงค์แบงค์เทามีทอนกำแบงค์สีแดงมาแปดใบนะคะพี่รอรับพัสดุที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะพี่นะไปกันต่อนะคะพี่องค์ที่หกค่ะนี่เลยหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะนี่อ่าด้านข้างค่ะมีหูมาให้ด้วยนะคะด้านหลังเป็นยันนะพี่นะด้านหลังเป็นยันนะคะสิทธิลาโภ ชโยนิจจัง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโยนิจจัง ด้านหลังเป็นยันแล้วก็ด้านตรงนี้เป็นอักขระนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ ลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่า ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ เพราะว่าน้องก็เวลาอัดคลิปก็อารมณ์แบบคุยคนเดียวนะพี่นะ อัดคลิปไว้ สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆ คลิปเดิมๆได้เลยนะพี่นะ พระบางองค์ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ก็อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลย ถ้าสนใจหรือทักมาโทรมาได้เลยนะพี่นะ อ่า อันนี้เก่าๆเดิมๆเลยพี่เหรียญนะคะ เหรียญสมเด็จนางพญาเรือนแก้วค่ะพี่ โอ้โห อันนี้เก่าจริงเลยนะจ๊ะ เก่าเลยนะจ๊ะพี่ เหรียญอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ด้านหลังค่ะ เป็นพศสองห้าหนึ่งเก้านะพี่นะ เก่าๆแบบนี้เก่าแบบเก่าจริงๆเลยนะคะ พี่เป็นพระเก็บสะสมนะคะ นี่เลย อ่า อกนูนนะคะ เป็นพระนูนเนี่ย ตรงนี้เป็นนูน เป็นปั๊มแบบนูนๆนะคะ เนี่ยมีลักษณะแบบเก่าๆแบบนี้เลยน้องซูมให้ดูใกล้ๆ อ่า นี่นะพี่นะ ก็ด้านบนนะคะ เป็นอักขระ เป็นเหรียญแบบกี่มุมนะ เก้ามุมเหรอ น้องไม่แน่ใจ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่กระดานนี้ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ อ่า มากันต่อเลยค่ะพี่ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้เป็นเหรียญนะคะ พี่ อ่า ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้มีต่อโค้ดศูนย์แปดนะพี่นะ ต่อโค้ดศูนย์แปดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิม หลวงปู่ทิมนะคะ พระครูวิสัยโสพลทิม งานเลี้ยงเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดนะพี่นะ อ่า คมๆแบบนี้เลยนะพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้องค์ที่แปด อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ องค์ที่แปด อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เป็นพนัก อ่า เป็น ขอโทษค่ะ เป็นลูกค้าใหม่นะคะ อย่าลืมแอดไลน์ทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ถ้าพี่สะดวกรับน้องส่งให้ได้ค่ะ มากันต่อองค์สุดท้ายของ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะพี่นะ เราเดินทางกันมาถึงอ่ะห้าสิบเอ็ดและองค์ที่เก้าแล้วค่ะ เป็นหลวงปู่หมุนค่ะพี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้มาเลยนะพี่นะ หลวงปู่หมุนนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้มาเลยนะคะ น้องเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ ถ้ารับหลายองค์ราคาเราคุยกันได้นะคะพี่ อ่า ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้เลยนะคะ จังหวัดสระแก้วค่ะ วัด วัดอำเภอวัฒนานคร วัด บ้านหนองหล่ม วัดป่าหนองหล่ม ขอโทษนะคะ วัดป่าหนองหล่ม ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะพี่นะ ตรงนี้ก็เหมือนจะมีตอกอะไรสักอย่าง เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าๆเดิมๆแบบนี้มาเลยนะพี่นะ หลวงปู่หมุนค่ะ หลวงปู่หมุนค่ะ พี อี พี ที่ห้าสิบเอ็ด องค์ที่เก้า หลวงปู่หมุนเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ ราคาเราคุยกันได้นะพี่ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจพระองค์ไหนอย่าลืมโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ถ้าพี่สะดวกรับน้องส่งให้ได้